มีรายงานจากจังหวัดเชียงรายเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดหก ริกเตอร์ ที่อำเภอแม่ลาว รับรู้แรงสั่นไหวได้ที่อำเภอเมืองแม่ลาวและแม่สวย ล่าสุดนักเรียนโรงเรียนดงมะดะตกใจวิ่งหนีออกมาอยู่กลางสนาม ยังไม่มีรายงานความเสียหาย แม่นักศึกษาวัย สิบห้า ปีร้องสื่อกล่าวหาผอ.โรงเรียนชื่อดัง ใช้แท็บเล็ตฟาดศีรษะลูกสาวชั้นม สาม หน้าเสาธง บวมช้ำปวดศีรษะต้องพบแพทย์ถึงสองครั้ง เหตุแค่หยอกล้อเพื่อนขณะเข้าแถว ด้านผอ.เขตพื้นที่สั่งสอบสวนด่วน ยันให้ความเป็นธรรม จระเข้ตัวยาวเกือบสองเมตรหลุดเข้าไปในบ้านของชาวสวนที่นนทบุรี ชาวบ้านช่วยกันจับไว้ได้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและเตรียมนำไปปล่อย เจ้าของสวนเผยมีคนเห็นมาเพ่นพ่านหลายวันแล้ว แต่ไม่เห็นตัว คาดเข้ามาเพื่อกินไก่ และมีรายงานค่ะว่ามติกกตไม่รับคำร้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ลงชื่อแก้ไขที่มาสวขัดต่อรัฐธรรมนูญ และตั้งสรสระหว่างเลือกตั้ง ชี้ไม่มีมูลเหตุเชื่อได้ว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่จริง
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี